สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครอง โรงเรียนวัดลานนาบุญที่เคารพรักทุกท่านครับผมศรากร เสนเวช ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลานนาบุญ น้อมหงสเดชอุปถัมภ์ โอกาสนี้ผมมี เรื่องมาแถลงการชี้แจง ให้ท่านผู้ปกครองและท่านผู้เกี่ยวข้องต่างๆได้ทราบเกี่ยวกับสถานการณ์ ล่าสุดที่โรงเรียนกำลังรับมืออยู่ เกี่ยวกับ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 ท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเมื่อวานนั้นโรงเรียนได้ออกประกาศอย่างเร่งด่วน ในการที่จะใช้อำนาจหยุดเรียนเป็นการชั่วคราวด้วยเหตุพิเศษ เป็นจำนวน 3 วัน นะครับคืออังคารพุธพฤหัส นะครับนั่นคือวันทำการ อีก 3 วันก็คือวันมาฆบูชาวันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ และเปิดเรียนอีกทีหนึ่งในวันจันทร์ จากที่ผมดูในกลุ่มไลน์ครอบครัววัดลานบุญนั้นก็ ทราบถึงความรู้สึกว่ารู้สึกสับสน รู้สึกตกใจบางท่านใช้คำว่าจิตตก เกิดอะไรขึ้นโรงเรียนเราเกิดอะไรขึ้น ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้ว โรงเรียน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากมายที่เกินโรงเรียนจะรับมือได้หรอก แต่ที่โรงเรียนตัดสินใจหยุดโรงเรียนนั้น ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในลูกศิษย์ของผม เป็นห่วงเป็นใยคณะครูของผม รวมถึงเป็นห่วงเป็นใยท่านผู้ปกครองที่มารับมาส่งและเข้ามาคลุกคลีในโรงเรียน เป็นห่วงทำไม ห่วงเขาทำไมห่วงเด็กทำไม ที่เป็นห่วงเพราะว่าช่วงเช้า ของวันที่ 22 ที่ผ่านมา โรงเรียนได้รับรายงาน จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ว่า มีครอบครัวของนักเรียนเราคนหนึ่ง ผมขออนุญาตที่จะไม่พูดชื่อนะครับแต่บอกว่าเป็นนักเรียนชั้น ประถมปลาย นะครับเป็นนักเรียนชั้นประถมปลายที่อาศัยอยู่ภายใน บริเวณใกล้โรงเรียนในตำบลตลาดขวัญนี่แหละ นะฮะ ผมปรึกษากับทางสาธารณสุขแล้วก็โดยจรรยาของครูแล้วไม่อาจที่จะเปิดเผยพิกัดที่ชัดเจนหรือชื่อนามสกุลเด็กนักเรียนได้ ท่านที่เคารพครับ ครอบครัวของเด็ก หญิงรายนี้ นะครับ มีการสอบสวนโรคมาจากทางกทม. ผู้ที่ยืนยันว่าติดเชื้อแล้วจากกทม.นะครับ สืบสวนมาว่า คุณยายของเด็กคนนี้เข้าข่ายผู้ที่ติดเชื้ออย่างใกล้ชิด ผมอาจจะใช้คำศัพท์ของเขาไม่ถูกนะครับ ผู้ที่มีความเสี่ยงผู้มีความเสี่ยงใกล้ชิดที่จะติดโรค เนื่องจากคุณยายคนนี้เป็นผู้ที่รับจ้างขับรถให้คนคนหนึ่ง และคนคนนั้นติดเชื้อจากกรุงเทพ แล้วเขาสองคนนั้นอยู่ในรถยนต์คันเดียวกันประมาณ ตี 4ถึง 6 โมงเช้าก็คือประมาณ2 ชั่วโมง นะครับพอเขากลับมาบ้าน เขาก็ทราบว่าลูกค้าเขาเนี่ยติดเชื้อ ทางกรมควบคุมโรคก็เลยสอบสวนโรคย้อนทางกลับมาเจอคุณยายคนนี้แล้วตรวจเพาะเชื้อ คุณยายคนนี้ และระหว่างที่รอผลแลบออก ก็ให้คุณยายเนี่ยไปกักตัว บ้านอีกหลังหนึ่ง บ้านแต่เดิมเนี่ยนะครับคุณยายจะอยู่ด้วยกัน5-6 คนมีคุณยายคุณตาคุณน้า คุณแม่เด็ก แล้วก็คุณลูกศิษย์ผมเนี่ยคุณเด็กหญิงเนี่ยแล้วก็น้องชายของเขาอีกคน6 คน อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน พอคุณยายรู้สึกว่าตัวเองชักจะไม่เข้าท่าแล้ว คุณยายแยกตัวออกไปอยู่บ้าน เดี่ยวๆคนเดียวอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนั่นแหละและคุณยายก็อยู่แค่ชั้น2ของบ้านหลังใหม่นั้นด้วย โดยมีญาติโดยมีลูกหลานเขานะเอาข้าวไปแขวนไว้หน้าบ้าน เอาข้าวไปแขวนไว้หน้าประตูห้อง นะครับโดยไม่ออกมาสูงสิงอะไรกับใครเลย นะครับจนกระทั่งวันที่19 ผลแลบออกมาว่าคุณยายติดเชื้อไวรัสโคโรนา จึงรับตัวคุณยายไปรักษาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า แล้วไอ้5 คนที่เหลือล่ะ คุณหมอบอกว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ใกล้ชิด เป็นพิเศษเลยจัดตรวจหมดเลยทั้ง5 คนแบ่งการตรวจเป็น2 รอบรอบเช้ากับรอบบ่าย รอบเช้าคุณตา คุณน้า แล้วก็เด็กผู้ชายคนเล็ก3 คน ตรวจ ลูกศิษย์โรงเรียนวัดลานบุญกับคุณแม่เขา ตรวจรอบบ่าย ผลไอ้3 คนแรกออกมาก่อน บอกว่า not detect คือเพาะเชื้อแล้วไม่พบอะไร แต่ก็ไปกักตัว พอ วันนี้ วันนี้ช่วงเช้า วันนี้คือวันที่23นะ23 กุมภา เชื้อคุณแม่ผลเพาะเชื้อคุณแม่กับคุณลูกสาวก็คือลูกศิษย์วัดลานเนี่ยสองคนนี้ออกมาอยู่ในมือผมนี่นะครับจากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นยันจบเนี่ย ดูแล้วไม่ค่อยน่ากังวลใช่ไหมครับ ดูแล้วไม่น่ากังวลแต่เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กที่ขี้เกียจหรืออะไรเด็กเข้ามาโรงเรียนทุกวัน และระหว่างที่ผลแลบยังไม่ออกนั้น เราก็ไม่รู้อนาคตล่วงหน้าว่าจะบวกหรือจะลบ จะ detect หรือ not detect โรงเรียนจึงจำเป็นที่จะต้อง ปิดโรงเรียนเพื่อทำความสะอาด big cleaning เอาไว้ก่อน อย่างนี้ชัดเจนนะครับ โรงเรียนปิดโรงเรียนเพื่อป้องกันแต่ตอนนี้ผมสบายใจแล้ว โรงเรียนก็สบายใจคุณครูก็สบายใจ เพราะผลอย่างเป็นทางการปั๊มตาโรงพยาบาลพระนั่งเกล้ามาแล้วว่า not detect นะ ไม่มีเชื้ออะไรทั้งสิ้น หนังสือนี้ลงวันที่ 23 February 2021 นะครับตรวจโดยคุณหมอชื่อปริน นะครับเป็น MD เลย Medical Doctor นะครับ โดยเนี่ย in the past day with evidence of negative testing for COVID-19 not move more than 48 hours before นะครับมีผลการตรวจออกมาว่า not detect เมื่อวันที่ 22 เดือน 2 ปี 64 ก็เคลียร์แล้ว ว่าเด็กไม่ติดเชื้อ คุณแม่ก็ไม่ติดเชื้อ โรงเรียนก็ไม่ติดเชื้อ ผู้ปกครองสบายใจได้ บอกลูกหลานท่านได้ ว่าไม่มีอะไรเลยในโรงเรียน ห้องเรียนบางห้องเรียน ไม่ใช่บางห้องเรียนห้องเรียนทุกห้องเรียนผมทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยคุณครูนี่แหละ เรื่องถัดมานะครับที่อยากจะชี้แจง การเรียนการสอนของโรงเรียนหายไป3วันนะครับ หายไป3วันโรงเรียนก็ดำเนินการตามมาตรการ ที่โรงเรียนเคยทำไว้นั่นก็คือ การเรียนแบบ on hand คือเป็นการเรียนทางไกลคุณครูจะส่งเอกสารชีตต่างๆนานาไปให้ แล้วก็ให้นักเรียนทำเป็นการบ้านกลับมาส่ง ในระยะเวลาสั้นๆหรือการบ้านที่ง่ายๆยังไม่ต้องขึ้นบทเรียนใหม่ แล้ว1 มีนาคม เดี๋ยวผมเคี่ยวให้เองครับไม่ต้องห่วงครับลูกหลานท่าน เรียนทันโรงเรียนดังประจำจังหวัดแน่ ถึงเรียนไม่เก่งกว่าเขาแต่ผมมั่นใจว่านิสัยดีกว่าเขาแน่ เด็กนักเรียนผมลูกศิษย์ผม positive thinking ครับ มีความคิดเชิงบวก เรียนไม่เก่งแต่นิสัยดี ท่านที่เคารพครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ผมอยากจะขอความร่วมมือจากท่าน คือว่าสถานการณ์โควิดอย่างนี้ ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบ ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เป็นไปได้ไหมครับว่าผู้ปกครอง 770 คนในโรงเรียนของเราเนี่ย ท่านใดที่มีความรู้ด้าน สาธารณสุขพื้นฐาน เป็นอสม.ก็ดีเป็นแพทย์เป็นพยาบาล ผู้ช่วยเหลือคนไข้ ทำงานในกระทรวงสาธารณสุข แล้วมีจิตใจที่อยากจะ เป็นจิตสาธารณะ ผมขอแรงช่วยโรงเรียนได้ไหมครับ มาเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อำนวยการโรงเรียน ผมต้องการกำลังของท่าน ต้องการพลังสมองพลังความคิดของท่าน มาช่วยกัน เพราะไม่รู้ว่าสงครามครั้งนี้จะยืดเยื้อไปถึงแค่ไหน ท้ายที่สุดนี้นะครับ ผมขอขอบคุณ คณะครูโรงเรียนวัดลานนาบุญทุกคนที่ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ มีความสมัครสมานสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รักโรงเรียนเหมือนบ้าน ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ทำงานเมื่อคืนนี้ 2-3 ทุ่ม วันนี้หยุดเรียนเด็กหยุดก็จริงคุณครูมานะครับ คุณครูเป็นแจ๋วนะครับ ขึ้นไปถูพื้นขึ้นไปเช็ดโต๊ะขึ้นไปทำความสะอาด ไม่ใช่ลูกเขานะครับ แต่เป็นลูกศิษย์ของเขา ขอขอบคุณหน่วยงานทางสาธารณสุข ที่ได้ให้คำแนะนำ ขอบคุณสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการซื้อสารเคมีและหน้ากากอนามัยมาแจกเด็กนักเรียนมูลค่ากว่า 200,000 บาท ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกๆท่าน ที่ได้บริจาคสิ่งของรวมถึงส่งกำลังใจมาให้ผมทั้งส่วนตัวและในกลุ่ม ไม่ต้องการเงินทองครับขอแค่กำลังใจแค่นิดหน่อยแล้วก็เข้าใจเราบ้าง ว่าเราสุดๆแล้วจริงๆถ้า ผมไม่หวังดีกับนักเรียนท่านไม่หวังดีกับลูกหลานท่านผมไม่ปิดเรียนหรอกครับ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด แต่ด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพครูผมทำอย่างนั้นไม่ได้ ขอกำลังใจครับไม่เสียเงินเสียทองขอความเข้าใจครับ งดบูลลี่เด็กโรงเรียนวัดลานนาบุญ งดบูลลี่คุณครูโรงเรียนวัดลานนาบุญ ทั้งๆที่มันอาจจะคันปาก ก็ขอให้หักห้ามใจไว้คุณครูก็มีเลือดเนื้อ เด็กนักเรียนก็มีเลือดเนื้อมีหัวใจที่เปราะบางเหมือนกับท่านเหมือนกัน ขอขอบคุณในความปรารถนาดีทุกๆอย่างนะครับ แล้วถ้ามีเหตุการณ์อะไรที่คืบหน้าหรือเปลี่ยนแปลงไปเร็วกว่านี้ผมจะแจ้งให้ท่านทราบ ผ่านแพลตฟอร์มอย่างนี้อีกเป็นลำดับต่อไปขอขอบพระคุณสวัสดีครับ
โอ้ยใครอ่ะเอาตาย